โอเคครับเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับจัดไปวันนี้ขอมาเล่นเกมใหม่กันอีกสักรอบหนึ่งนะครับแป๊บนึงขอโหลดใหม่ก่อน นะครับเพื่อความชัวร์นะครับเพื่อความอลังการเพื่อความล็อกนะครับเพื่อความแบบว่าเซียนนะครับวันนี้จัดไปครับเพื่อนๆมานะครับวันนี้เอาเข้ามาร้อยครับขอเล่นห้าไปเรื่อยๆนะครับมาดูกันซิว่าวันนี้จะรอดหรือไม่นะครับต้องบอกว่า เกมใหม่นะ นะครับมาประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ละนะครับแต่ก็ยังถือว่าใหม่อยู่นะครับยังไม่ได้ซื้อ free spin กันสักทีเลยนะครับเพราะว่ามันกดยังดีอยู่นะครับก็เลยยังไม่ขอซื้อฟรีนะครับเพื่อนๆวันนี้ไปกันเรื่อยๆเอาเข้ามาร้อยครับ อ้าวดูกันซิว่าวันนี้จะแตกเท่าไหร่ครับกับช่วงเวลาบ่ายสามห้าสิบสี่ครับ อืม บอกเลยนะครับของจริงไม่ติ่งหนังครับเพื่อนๆ วันนี้ขอคูณแบบแน่นๆแน่นๆเลยนะครับเน้นๆนะครับเพื่อนๆนะมา เพิ่มเป็นละสิบไป เพิ่มเป็นละสิบไปแล้วนะครับนะตอนนี้นะครับเพื่อนๆต้องบอกว่า ยังไงวันนี้แตกแน่นะครับเพราะผมเลือกช่วงเวลามาคูณสิบห้ามาเลยครับ คูณสิบห้ามาเลยครับเพื่อนๆโอเค ดูเรื่องเม็ดนี้ครับก้อนโตมาก่อนครับ เอาสิครับเอาสิครับ เอาสิครับโอ้โหหวานเจี๊ยบไหมล่ะอย่างนี้หวานเจี๊ยบไหมล่ะนะครับไปต่อครับเพื่อนๆแปดร้อยยี่สิบห้าแล้วครับ เพิ่มครับ เบ็ดละห้าสิบไปเลยแล้วกัน นะครับเดี๋ยวขอดูการซื้อ free spin ก่อนโอ้โห สามพันห้าร้อย ไม่พอนะ ไม่พอนะต้องรอแต่ก่อนนะครับอาจจะซื้อสักรอบหนึ่งละกัน นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะเพื่อนๆว่าจะซื้อดีไหมนะครับ โอ้ยคูณคูณยับครับแบบนี้ สามสิบสามครับไปต่อครับแน่นอนครับแตก สามพันสามร้อย ครับเม็ดนี้ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆชัวร์ไหมอย่างนี้เขาเรียกว่าชัวร์ไหมดูเอานะครับ เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะสำหรับวันนี้นะครับเอาเรื่องนะ โอ้โหเพื่อนๆจบเลยเอาเข้ามาร้อย ไม่พอเว้ย ไปต่อ bet สูงขึ้นอีก bet bet สุดเลยกัน bet ห้าร้อยแม่งให้สุดเลย นะครับลองดูแล้วกัน bet ห้าร้อยดูซิว่ายังไงนะครับ ลองดูไม่ลองไม่รู้ถ้ามันแตกอย่างนี้นะครับแปลว่ามันไหล ได้ทีละครึ่งว่ะ อู้พันห้ามาแล้วไปต่อครับ โอ้เสียดายเอว่ะเพื่อนๆ เล่นไปตื่นเต้นไปนะครับ ตอนนี้ดีขึ้นมา ห้า เคแล้วนะครับ จริงๆนี่เลิกได้ก็เลิกเลยนะ จะไม่เน้นอยู่นานนะครับ เจ็ดร้อย มาดิเก้าร้อยโอเคเล็กๆน้อยๆดีดขึ้นมาเลยครับ ไปต่อครับ โอ้ยคูณสิบห้า เอาว่ะคูณสิบห้าพันพันสี่เพื่อนๆโอ้โหเพื่อนๆอย่างนี้เท่าไหร่ครับ คูณแน่นๆครับเพื่อนๆ โอ้โหมาเลยครับดอกนี้ครับพลาดไม่ได้จริงๆครับ สำหรับเกมใหม่นะครับผมบอกแล้วนะครับ ของแท้ครับมาหกเคครับแจกเลยดีกว่า โอ้โหเพื่อนๆเห็นไหมนะครับสำหรับเกมใหม่ค่าย พี จี ครับ เรียบร้อยครับ แตกกันแบบว่างงๆสุดๆแล้วมาอีกเม็ดสุดท้ายว่ะเฮ้ย มาดิ มาดิยังมายังเข้าเรื่อยๆคูณสิบห้า สี่พันสาม คูณสิบห้ามาอีกหกสิบเจ็ด หกสิบสี่ครับลิ้นพันหมดแล้วเจอดอกนี้เข้าไปครับ เอาว่ะ เอ้า scatter เข้าอีกเหรอ เอาดี โอ้โหตกโอ้โหเสียดายเอมากแหมถ้าแถวแถวหนึ่งแถวแถวสามมานะเรียบร้อยอยู่เหมือนกันนะครับ เฮ้ย ต้องบอกว่าดีจริงครับเพื่อนๆเอาเข้ามาแค่ร้อยนะครับเอาออกไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เจ็ดเคนะครับเพื่อนๆเออ นะครับวันนี้อยู่ในเว็บแท้ลิขสิทธิ์แท้นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ทางด้านล่างครับ เกมใหม่มันดีอย่างนี้แหละนะครับเพื่อนๆเอามาอีกไหม scatter ไม่มาครับพอเท่านี้ดีกว่านะครับเพื่อนๆและเดียเพิ่มเติมอยู่ทางด้านล่างครับแปะไว้ให้ครบถ้วนแล้วโอเคขออนุญาตเอาออกก่อนละกันนะครับใครสำหรับอยากให้ผมปั่นให้นะทักกันเข้ามาละกันโอเคตามคิวเดอร์ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ